สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีครั บ
MrVop ยามเฝ้าโลก
ยามเฝ้าโลก
กลับมาพบกันเป็นประจำเนี่ยทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายๆแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ วันนี้ค่ะหลาย ๆ เทปที่ผ่านมาเนี่ยเรามักจะพูดถึงเรื่องภัยพิบัติ
อืม
นะคะความสูญเสียต่างๆ บางครั้งมันก็อาจจะทำให้
ใช่
รู้สึกขนลุกขนพองเหมือนกันนะคะ
วันนี้เรามาเบา
อ่ะแต่ดูจากเนื้อหาแล้วก็อาจจะเบาไม่มากเท่าไหร่แต่ว่าต้นเรื่องที่มาค่ะคุณผู้ชมมาจากภาพยนตร์ที่เราได้ชมกันนะคะอย่างเช่นวันนี้เรื่องที่เรายกมาคือเรื่อง
ๆนั่นสิ อือฮึ ครับ The day after tomorrow
แปลเป็นไทยก็คือวันมะรืนนี้นั่นเอง <laughs> อ่ะดูจากภาพนี้เลย The Day After Tomorrow เห็นว่ามีน้ำแข็งปกคลุมเต็มไปหมดเลยนะคะ
ครับ ใช่ใช่เรื่อง The Day After Tomorrow เนี่ยอ่าอืมเป็นเรื่องที่ทำให้เราเนี่ยตระหนักถึงสภาพโลกร้อน
อืมภาวะโลกร้อนคำนี้ได้ยินกันบ่อยมากโลกร้อนใช้ถุงผ้าโลกร้อนปิดไฟ
อืม ใช่ใช่ ครับ อืมอืมทีนี้เราเรามาดูกันว่าเอ๊ะทำไม The Day After Tomorrow ถึงอ่าเป็นหนังที่หลายๆคนเนี่ย
ค่ะ
ไปดูแล้วรู้สึกเออมันสมจริง
ดูรู้สึกหนาวอ่ะรู้สึก
เออ
หนาวสั่นเลยน้ำแข็งลงมาเต็มไปหมด
ใช่ แล้วโลกร้อนมันไปเกี่ยวกับน้ำแข็งหน่อยมันร้อนกับเย็น
นั่นน่ะสิคะ โลกร้อนเนี่ยมันก็น่าจะหมายถึงอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นแต่ว่ากลับมีน้ำแข็งเต็มโลกไปหมดเลย
ใช่ เออโลกร้อนเราน่าจะแบบเออถอดเสื้อเลยเนาะแต่กลับกลายเป็นในเรื่องนี้เย็นมาก
เออ ค่ะ
อ่าเรามาดูกันว่าเป็นเพราะอะไร
อ่ะดีเลยค่ะ
นะ อ่าทีนี้เรามาดูว่าโลกโลกเราเนี่ยนะ
โลกเรานะ
มันมีน้ำอยู่เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เพียบเลยค่ะมหาสมุทรใหญ่มาก
อ่า นะเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
นี่ก็เต็มมือเลย
อะไรคือทำสิ่งที่ทำให้โลกเนี้ยมีความสมดุลทางบรรยากาศ
อืม
นะมันคือสิ่งที่เราเรียกว่ากระแสน้ำ
ค่ะ
นะกระแสน้ำเนี่ยมันมันไหลวนไปทั่วโลกแล้วเราก็มองไม่เห็นแต่ว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยพยายามที่จะไปสังเกตกระแสน้ำว่าเออกระแสน้ำเนี่ยนะมันทำให้โลกสมดุลในความร้อนได้ยังไง
อืม
นะทีนี้เราเราก็มาดูว่าเอ๊ะ ในเวลาที่พระเอกตอนต้นเรื่องไปขุดน้ำแข็งเขาไปขุดหาอะไร
ค่ะ อ๋อ เริ่มต้นเรื่องมาถ้าคุณผู้ชมที่ไม่เคยดูเดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ดูด้วย
อืม
ก็คือเขาจะไปขุดกับน้ำแข็งก้อนใหญ่มาก
อ่ะ ใช่
อืม แล้วน้ำแข็งก็แตก
คือเขาเขาไปไปสำรวจในยุคเอ่อยุคก่อนประวัติศาสตร์หนึ่งหมื่นสามพันปีที่แล้ว
อืม ค่ะ
นะฮะไอ้ยุคนั้นเนี่ยมันเป็นยุคสั้นๆที่มีอาการของโลกร้อนอยู่แต่ฉับพลันที่โลกร้อนปั๊บเนี่ยก็เกิดโลกเย็นขึ้นทันที
โอ้โห พอร้อนปุ๊บก็เย็นเลย
ใช่ช่วงช่วงนั้นเป็นช่วงที่แปลกประหลาดคือโลกเราเนี่ยมีมียุคน้ำแข็งสลับกันมาเนี่ยทั้งหมดเป็นน้ำแข็งขนาดใหญ่นะสี่ครั้งก็เรียกมหายุค
โอ้โห
มหายุคก็คือเอ่อเกิดยุคละล้านปี
ค่ะ
นะแต่ระหว่างมหายุคเนี่ยก็จะเป็นยุคอบอุ่นสั้นๆแล้วก็เย็นอีกละแล้วก็อบอุ่นแล้วก็เย็นอีก
เท่ากับว่า
สลับไปสลับไป
ทุกวันนี้เราอยู่ในยุคที่อบอุ่นส
อบอุ่นั้
น
ใช่ใช่ยุคที่เราอยู่เนี่ยก็เรียกว่าโฮโลซีนเป็นยุคอบอุ่นยุคที่ถัดจากยุคน้ำแข็งยุคยุคสุดท้ายที่เรียกว่ายุควิสคอนซินซึ่งยุคนั้นอ่ะเออเป็นยุคที่เราคุ้นมากคือเราจะเห็นแมมมอธ
ๆอืม ค่ะ อ๋อ ในเรื่องก็มีเหมือนกัน
เสือเซเบอร์ทูธ
ค่ะ
นะนั่นแหละคือยุคน้ำแข็งยุคสุดท้ายคือวิสคอนซินทีนี้ยุคน้ำแข็งยุคนั้นน่ะมันมีมันมีลักษณะของของของแต่ละแต่ละยุคต่างๆกันไป
อืม ค่ะ
แต่ละยุคก็จะมีระบบน้ำแบบหนึ่งมีทวีปขยับไปขยับมานี่ทวีปนี่แหละที่มันขยับไปขยับมานี่มันทำให้เกิดยุคน้ำแข็งเนื่องจากบางครั้งเนี่ยทวีปไปรวมกันอยู่กองหนึ่งทำให้เกิดการสะท้อนแสงแดดสร้างสร้างความเย็นขึ้นเรื่อยๆพอวันหนึ่งทวีปขยับตัวออกภูเขาไฟระเบิดยุคน้ำแข็งก็จบ
อื ม ค่ะ อืม
แต่นี่ยุควิสคอนซินเนี่ยมันมันจบไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ช่วงรอยรอยต่อระหว่างยุคก็เผอิญมียุคมีช่วงสั้นๆที่นักวิทยาศาสตร์สนใจยุคนั้นเขาเรียกว่าช่วงปีที่เกิดยัง Younger Dryas
อื
ก็คือเอ่อเขาพบไอ้ดอกไม้ที่ชื่อไดแอสเนี่ย
ม ค่ะ
มันมันเป็นดอกไม้ฤดูร้อนแต่มันมันมันไปอยู่ในแถบ
อ้อ ในเขตที่มันเป็นเขตหนาว
เออที่ทุกวันนี้เป็นเขตหนาว
โอ้แล้วมันเข้าไปอยู่ได้ยังไงเนาะ
เออ อย่างเช่นทุกวันนี้เราเห็นไซบีเรียอะไรเงี้ยเป็นเขตหนาวแต่ขุดลงไปใต้น้ำแข็งไปเจอดอกไม้โบราณที่มันมันเคยเกิดอยู่ในที่อบอุ่นก็แปลว่า
ค่ะ ก็คือไอ้ไอ้ดอกไดแอสเนี่ยแหละ
ใช่ใช่ก็ว่าตรงเนี้ยมันเคยเป็นทุ่งหญ้ามาก่อน
อืม
นะยุคยุคนั้นแหละเป็นยุคโลกร้อนแต่เราอาจจะงงเอ๊ะโลกร้อนตอนนั้นมนุษย์ยังไม่เกิดเลย
อ๋อแล้วใครไปทำให้ภาวะโลกร้อน ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะเคยได้ยินแต่ว่ามนุษย์เราเนี่ยทำให้โลกร้อน
อ่า
ในยุคนั้นก็คงจะไม่มีแอร์ไม่มีคอมพิวเตอร์
ไม่มี
ไม่ต้องเสียบ iPad แล้วมันร้อนจากไหนอะคะ
ถูก นั่นน่ะสิเออคือยุคนั้นเนี่ยความร้อนที่เกิดขึ้นตอนนั้นเนี่ยเป็นเป็นความร้อนที่ยังเป็นปริศนาอยู่ทุกวันนี้
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าเขาสนใจว่าหลังจากที่มันร้อนแล้วเนี่ยมันเย็นทันทีเห็นมันเกิดขึ้นทำให้ในยุคยุคนั้นมันมีมันมีทะเลสาบใหญ่อยู่ทะเลสาบหนึ่งอยู่ในรัสเซีย
อืม ค่ะ
ทะเลสาบเนี่ยจุน้ำแข็ง มากกว่าทะเลสาบทุกทะเลสาบในโลกนี้รวมกัน
ก็คือเป็นทะเลสาบที่มีน้ำแข็งเยอะมาก
ใช่น้ำแข็งนี้มันเป็นน้ำจืด
อืม
ทีนี้เอ่อเรามาคุยถึงว่าเอ๊ะแล้วน้ำจืดมันเกี่ยวอะไรนะแล้วก็จะมาดูสิ่งที่เราเรียกว่ากระแสน้ำที่ที่เป็นสายพานลำเลียงไปทั่วโลก
ค่ะ อ่านี่แหละคือสิ่งที่กำลังสงสัยอยู่พอดีเลยว่าเอ๊ะกระแสน้ำไหลมันก็ไหลไปไหลมาแล้วเกี่ยวอะไรกับน้ำจืดน้ำเค็มไหลมาโดนกันแล้วเป็นพายุแล้วเป็นน้ำแข็งเอ๊ะมันยังไง
อืม ใช่ อ่าอ่าเรามาดูกระแสน้ำนี้นะ
ค่ะ
กระแสน้ำนี้เอ่อ เราเรียกกระแสน้ำนี้ว่า กระแสน้ำ thermohaline นะครับ thermo แปลว่าร้อน
อ๋อ
haline แปลว่าความเค็มหรือเกลือ
ค่ะ
เราจะเห็นกระแสน้ำเนี่ย บริเวณนี้คือเส้นศูนย์สูตร
ไหลเป็นลูกอ๊อดเลย
อ่าใช่
<chuckles>
น้ำที่เนี่ยถูกดวงอาทิตย์เผาให้ร้อน น้ำที่ร้อนจะลอยอยู่ข้างบน
ค่ะ
พอมันเข้าไปถึงขั้วโลกมันจะถูกทำให้เย็นแต่เนื่องจากมันเป็นน้ำเกลือมันก็เลยจมลงเพราะน้ำเกลือหนักกว่าน้ำอ่า
อืม นี่ไงมันเริ่มจมตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ
พอจมลงไปปั๊บน้ำเค็มที่เย็นก็จะไหลย้อนออกมา
อืม
นำพาเอาความเย็นจากขั้วโลกเนี่ย มาแบ่งให้เขตอบอุ่นอื่นให้มีความเย็นมากขึ้น
ค่ะ
ขณะที่น้ำอุ่นที่ออกมาจากศูนย์กลางโลกเนี่ยก็ไปทำให้เขตหนาวเนี่ยอุ่นขึ้นคือเฉลี่ยกัน
อืม ก็คือสลับกันไปคือเหมือนเราเอาความร้อนกับความเย็นมาแชร์กันมาแบ่งกัน
สลับกันอ่า มาแบ่งกันนะครับทำให้หลายๆประเทศในเขตที่ควรจะหนาวอย่างอังกฤษ
ค่ะ
อังกฤษกลับมีอากาศที่อบอุ่น
เออ
นะทั้งที่อังกฤษอยู่ในขั้วโลกที่สูงมากอยู่ในละติจูดที่ค่อนข้างสูงนี่คือการการไหลของ
ค่ะ
thermohaline ที่วิ่งไปทั่วโลก
อืม
นะครับ
อันนี้เขาจะมีลักษณะการไหลที่เสถียรแล้วก็เหมือนกัน
ครับ
ตั้งแต่แรกเริ่มโลกมาเลยไหมคะ
ไม่ครับกระแสน้ำเนี้ยจะเกิดตามหลังยุคน้ำแข็งแต่ละยุคพอหมดไปยุคหนึ่งโลกเราจะจัดวางทวีปใหม่เพราะ
อืม ก็คือมีการจัดระเบียบใหม่
ใช่กระแสน้ำก็จะเกิดใหม่ในอีกชื่อหนึ่งในอีกวิธีหนึ่งนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเราอยู่กับ
อื ม
thermohaline ที่ลักษณะไหลเป็นแบบนี้
ค่ะ
จุดเริ่มต้นของ thermohaline จะเกิดอยู่ ใต้เกาะกรีนแลนด์บริเวณ
ใต้เกาะกรีนแลนด์
นี่คือจุดเริ่มต้นที่น้ำแข็งจมลงแล้ว
โอ้ตรงนี้มันดูมืดมืดเย็นเย็น
ฮะก็คือน้ำน้ำน้ำร้อนจากตรงนี้มันจะไปจมลงตรงนี้
ค่ะ
ตรงตรงใต้เกาะกรีนแลนด์นะครับตรงนี้แหละที่ที่น้ำน้ำจืดจากไซบีเรียหรือหรือที่เมื่อกี้พูดถึงอ่ะ
ตรงน้ำ
ทะเลสาบขนาดใหญ่
อ่าทะเลสาบยักษ์
มันแตกเพราะว่าโลกร้อนในในในวันนั้น
อ๋อ
อ่าแล้วน้ำจืดก็ไหลลงมาผสมกับน้ำทะเล
ค่ะ
ทำให้ ทำให้น้ำทะเลนี่มันจืดพอมันจืดปั๊บน้ำหนักของน้ำเกลือก็ขาดหายมันไม่จม
อืม
เนื่องจาก
เออเพราะมันไม่เค็ม
เออข้างบนก็จืดข้างล่างก็จืดนะมันไม่จมพอมันไม่จม
เออ
สายพานลำเลียงความร้อนก็หยุดทำงาน
เพราะมันไม่รู้จะเอาไหลไปทางไหน
ถูกครับเพราะฉะนั้นเมื่อสายสายพานลำเลียงความร้อนหยุดทำงานปั๊บเนี่ย ขั้วโลกเหนือก็จะขยายตัวอย่างรวดเร็วเพราะว่ามันมันไม่มีความอุ่นไปหาเขาแล้ว
เพราะว่ามันไม่มีความร้อนโอบอุ้มไปหาความเย็นมันก็เลยแผ่ซ่านลงมาอย่างรวดเร็ว
อ่าใช่ในในขณะนั้นขั้วโลกเหนือใหญ่ใหญ่ขึ้นเร็วมาก
โอ้โห
ใหญ่ขึ้นจนอ่าเกินครึ่งหนึ่งของอเมริกาลงมา ขณะที่ตรงเส้นศูนย์สูตร ไม่มีน้ำไม่มีน้ำเย็นมาช่วย แถวนั้นก็ร้อนอยู่ตลอดเวลาเม็กซิโกเอยแถวแถวบ้านเราเอยอะไรเงี้ยในในหมื่นหมื่นสามพันปีที่แล้ว
อืม ค่ะ
ทีนี้พอเรากลับมาดูในหนังเราก็จะเห็นว่า
อ่ะ
เออ ในหนังเนี่ยเขาพูดถึงลักษณะแบบเดียวกันเลย คือโลกร้อน
ก็คือลักษณะเหมือนอย่างนี้เลย
เหมือนอย่างนี้เลย
พอโลกร้อนปุ๊บน้ำก็หยุดไหลที่จะไปช่วยหล่อเลี้ยงความเย็น
อ่าสาย สายพานลำเลียงความร้อนหยุด
เหมือนกับสายพานที่ส่งของพอมันหยุดชะงักปุ๊บเนี่ย
อืม
มันก็เลยเกิดการหยุดไปด้วยอืม
เกิดปัญหาเลยใช่ ทีนี้ในในหนังอ่าเขาก็จะอธิบายว่าหลังจาก สายพานหยุดเนี่ยโลกเกิดอะไรบ้าง
ค่ะ
เหตุการณ์ทั้งทั้งหมดที่เกิดในหนังนี้ก็จะไล่ขึ้นขึ้นขึ้นมาตั้งแต่ ลักษณะของน้ำทะเลที่เพิ่มขึ้น
อืม
น้ำทะเลที่เพิ่มขึ้นที่เกิดจากโลกร้อนในช่วงแรกก่อนที่โลกจะเย็นตัว
ค่ะ
นะครับ แล้วก็การเกิดพายุขนาดมหึมาที่ที่ในหนังทำขึ้นมาแต่หนังเนี่ยมันเป็นทำให้รู้สึกสนุกพายุขนาดยักษ์ในหนังที่เป็นพายุน้ำแข็งนั้นเป็นเฮอริเคน
โอ้โห
อ่าแต่ละ
ใหญ่มาก
ใหญ่มากสาม
ใหญ่แบบกลางกลางโลกแล้วอยู่บนโลกเต็มไปหมดเลย
ถูกครับใหญ่มากอันนั้นคือใหญ่กว่าเฮอริเคนธรรมดาที่เราเคยเห็นกัน
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องก็จะเห็นลูกเห็บตกที่โตเกียวเห็น <laughs> เห็นทอร์นาโดหลายๆลูกเนี่ยไปที่เป็นลมดำๆเป็นงวงๆเนี่ย
อาใช่ อืม
ไปเกิดที่ แอล เอ ซึ่งแอล
ค่ะ
เอ เป็นรัฐที่ปกติไม่มี ไม่มีทอร์นาโด
มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีทอร์นาโดในรัฐนั้น
ถูกอ่าฉะนั้นอ่ารายละเอียดของของเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ในหนังเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันในเบรกต่อไป
อืม ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมคงจะเข้าใจแล้วนะคะว่ากระแสการไหลของน้ำที่จะทำให้โลกนั้นตรงไหนอุ่นตรงไหนร้อนและก็ความสมดุลของมันเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจาะลึกทีละเหตุการณ์เลยค่ะว่าในเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นมีอะไรที่เป็นจริงแล้วก็เป็นหนังบ้างสักครู่เดียวค่ะ
นะ ฮะ ใช่ ครับครับ ครับผม ติดตามครับ